ตอนถอดว่า ยากแล้วนะครับสำหรับ พัดลมแอร์ Honda City Type C Type Z นะครับ ถอดก็ถอดโคตรยากนะครับ ตอนใส่ก็โอ้โห ไม่ได้แพ้กันเลยอ่ะก่อนที่ผมจะใส่ลิ้นชักแล้วจบงานนะครับ พอดีผมถอดมา ล้าง พัดลมแล้วก็ล้างไอ้นี่เป็นคอยล์เย็นนะตู้แอร์นะครับ ล้างเสร็จแล้ว ทีนี้ก่อนจะปิดงานเดี๋ยวผมมาไล่น็อตให้ดูอีกทีหนึ่งเผื่อใครจะถอดนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้1ตัวที่ต้องถอดเป็นน็อตเบอร์10นะครับ น็อตตัวนี้2ตัวแล้วก็สายสลิง ตรงนี้เกี่ยวออก ตรงนี้ต้องตั้งสายนะครับ ตั้งให้พอดีนะ มันจะสัมพันธ์กันกับตรงนี้ เปิดลมเข้าลมออก อันนี้คือ แอร์หมุนวนในรถ อันนี้คือรับลมจากข้างนอก เวลาอากาศดีๆ เดี๋ยวเราต้องการให้ลมจากนอกรถมา เดี๋ยวผมลองดันนะ ลมจากนอกรถดันไปทางนู้นปุ๊บ มาดูว่า มันจะปิดช่องนี้ เห็นไหม จะมีแผ่นยางมาปิด ทีนี้ลองดึง ให้มันเย็นภายในรถ ปกติเราจะเอาใช้ช่องนี้ไม่อยากให้กลิ่นไก่ย่างมันเข้ามาในรถหรอก เราจะใช้ช่องนี้ มันก็จะดูดอากาศภายในรถหมุนวน อยู่ให้เรานะครับ นี่คือตรงนี้ ตัวนู้นมันจะขึ้นไปปิดช่องด้านบนนะครับ ไม่ให้อากาศจากภายนอกเข้ามา ช่องด้านบนเนี่ยมันจะเป็นช่องสำหรับอากาศจากภายนอกวิ่งเข้ามา เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง นะ สีดำๆมันปิดลงมาแล้ว มันก็จะเปิดให้ช่องด้านบนน่ะ ให้อากาศเข้านะครับ แต่ทีนี้ปุ๊บเลื่อนมา ปิดไม่ให้เข้า เราให้อากาศหมุนวนภายในรถ ทีนี้ถ้าใครต้องการใส่กรองอากาศก็หาวิธีการ modify เอาแผ่นอะไรมากอง มาขวางตะแกรงตรงนี้นะครับคือรุ่นนี้มันไม่มีตัวกรอง อากาศนะ โอเคตรงนี้คือสวิตช์ เอ้ยไม่ใช่สวิตช์ <coughs> สวิตช์มันจะ select เลือก ตัวต้านทานตัว resistor นะครับมันจะเป็นขดลวดอยู่ข้างในเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะครับมันก็จะพัดลมเบาแรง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 ขึ้นไป ไฟมันก็จะวิ่งมาผ่านขดลวดนี้ก่อนนะครับความต้านทานมากน้อยมันก็จะส่งผลให้ ไฟมาจ่ายให้มอเตอร์พัดลมเนี่ย มากน้อยต่างกันหรือกระแสผมไม่แน่ใจว่ามันต้านทานกระแสหรือแรงดันนะ มันจะมีผลให้ตัว พัดลมเนี่ยพัดลมของเราเนี่ย ไหนวะ เนี่ยไอ้ CC นะหมุนแรงเบานะครับพอมันหมุนปุ๊บดูดลมเข้าไปในช่องนี้แล้วมันก็จะเป่าออกมา ที่ตู้แอร์ จากตู้แอร์ก็มาเข้าตรง ช่องอากาศนะครับช่องอากาศมันก็จะเลือกนะครับว่าจะให้เป่าไปตรงไหนบ้างลม ของแอร์มันก็จะออกมาตรงนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูวิธีถอดอีกทีนึงไล่ทวนนะครับมีน็อต1ตัว น็อต2ตัว ไอ้นี่ เดี๋ยวนะ1 2น็อต1ตัว2ตัว ตัวนี้อีก1ตัว3ตัวนะครับพัดลมมันจะมีน็อตอยู่3ตัว ถอดน็อต3ตัวถอดปลั๊กตัวนี้ถอดปลั๊กตัวนี้ ถอดสาย เลือกช่องอากาศ แล้วก็คลายน็อตตู้แอร์ออกถอดออกเลยก็ได้ครับ1ตัว น็อตล็อกตู้แอร์ ตรงนู้นนะ ตัวที่2นะครับ1 2มีตัวน็อตตรงนี้อีก1ตัว นะครับตัวขาล็อกระหว่างอันเนี่ยมันจะมีขาเหล็กล็อกอันนึงขาเหล็กล็อกอีกอันนึง2อันนะครับแล้วก็ข้างใต้นี้อีกตัวนึง นะครับน็อตของตู้แอร์ตรงนี้เป็นช่องสำหรับ <coughs> น้ำระบายออก ถ้าสายยางมันบี้หรือมันตันนะครับ เวลา น้ำแอร์มันหยดเนี่ยมันออกไม่ได้มันก็จะเข้ามาท่วมแล้วน้ำแอร์ก็จะท่วมในรถเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับสายบี้หรือสายตันตะไคร่น้ำตันครับเราต้องเคลียร์ท่อนี้ให้โล่ง มีตัวไหนอีกไหม ก็ประมาณนี้แหละวิธีการถอดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่เก๊ะเนี่ยเขาจะตัดขาตรงนี้ออกนะครับแล้วก็คลายน็อตตัวนี้ออกด้วย ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นเหล็กโครงตัวนี้เลย โครงสำหรับยึดคอนโซลเลยนะครับเราจะไม่ถอดเหล็กแต่เราจะ คลายน็อตแล้วเราก็ง้างเหล็กออกมาเพื่อดึงไอ้ พัดลมขาวๆนี่ออกมานะครับโอ้แม่งดึงโคตรยากอ่ะมันจะติดตรงนี้แหละ ตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาเอาเหล็กมาดาม ก็ใช้ได้นะครับ ประมาณนี้จริงๆมันน่าจะออกแบบให้ถอดคอนโซลแล้วก็ยกขึ้น ยกออกง่ายๆ คือต้อง ถอดทั้งคอนโซลนะ แต่ทีนี้เราเอาง่ายเอาเร็วนะ งัด แล้วตรงนี้ก็ถลอกปอกเปิกไปหมดนะ ไม่เป็นไร มันเป็นพลาสติกค่อนข้างเหนียวอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ใส่ลิ้นชักนะครับ อันดับแรกก็ถอดน็อตลิ้นชัก สองฝั่งออกนะครับ ดึงลิ้นชักออกแล้วเราก็ลุยได้เลยสำหรับคนที่ จะทำการถอดนะครับ มาซ่อมแซมมาเช็ดล้างต่างๆนานา ก็น่าจะประมาณนี้ครับ